คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ เปิดไฟทิ้งไว้ในขณะที่คุณไม่ได้ใช้งาน แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลือง อาจจะทำให้พลังงานหมดไปในอนาคต แล้วคุณรู้อีกไหมครับว่า พลังงานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันมาจากไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพลังงานที่อยู่รอบตัวเรามาจากไหนกันบ้าง พลังงานมีอยู่2รูปแบบครับ ได้แก่พลังงานที่อยู่รอบตัวเรากับพลังงานสิ้นเปลืองครับ พลังงานที่อยู่รอบตัวเราเป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมดครับ ได้แก่ พลังงานลมเป็นพลังงานบริสุทธิ์ครับ แต่สำหรับประเทศไทยนั้นไม่สามารถนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ เนื่องจากว่ากระแสลมในประเทศไทย นั้นแรงไม่พอที่จะนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าหลักได้ไงล่ะครับ พลังงานน้ำเป็นพลังงานบริสุทธิ์เช่นเดียวกับพลังงานลม โดยใช้กระแสน้ำปั่นเพื่อให้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้า แต่ว่าประเทศไทยไม่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่พอที่จะสร้างเขื่อนเพื่อที่จะผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ครับ พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานที่น่าสนใจมากเลยครับสำหรับแสงแดดในประเทศไทยแล้ว เหมาะที่จะนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าเลยทีเดียว แต่ก็มีข้อเสียนะครับ พอถึงเวลาไม่มีแสงแดด หรือตกในเวลากลางคืน ก็ไม่สามารถผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้เช่นกัน พลังงานรูปแบบอย่างที่2คือพลังงานสิ้นเปลืองครับ ซึ่งเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ เป็นเวลาหลายล้านปีเลยทีเดียว เมื่อนำมาใช้ก็จะมีวันหมดไป และในประเทศไทยเองก็เหลือพลังงานสิ้นเปลืองอีกไม่กี่ปีเองครับ พลังงานสิ้นเปลืองได้แก่ถ่านหิน เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญ เป็นแหล่งพลังงานราคาถูก สามารถนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ ที่สำคัญถ่านหินยังมีราคาถูกเมื่อเปรียบเทียบกับพลังงานชนิดอื่น ก๊าซธรรมชาติเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ เกิดจากการทับถมของสิ่งมีชีวิตหลายร้อยล้านปีเลยทีเดียว ทีนี้ก็พอจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า หากเราไม่ช่วยกันประหยัดพลังงาน ใช้พลังงานอย่างฟุ่มเฟือย ไม่แน่นะครับ พลังงานเหล่านี้อาจจะหมดไปเร็วกว่าที่เราคิดก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมาร่วมมือร่วมใจ ประหยัดพลังงานกันดีกว่าครับ ไม่ว่าท่านจะใช้พลังงานแบบไหน ก็ล้วนแล้วแต่มีวันหมดด้วยกันทั้งสิ้นครับ สมดุลพลังงานเอาไว้ใช้ในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น เมื่อไม่ได้ใช้ก็ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็สามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของแหล่งพลังงานเหล่านั้นได้ไปอีกนานเลยทีเดียวครับ เมื่อรู้จักใช้ก็ต้องรู้จักดูแล รู้จักใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งยังเป็นการรักษาสมดุล ทั้งธรรมชาติแล้วก็ตัวเราด้วยล่ะครับ